เข้ารอบครับอ่า วางทั้งคู่ครับ ตกรอบด้วยนะครับอ่า
บอลเข้ารอบแล้ว
รอบต่อไปนะครับน้องน้องบอลครับน้องบอล
อีกครั้ง
น้องบอลแล้วก็น้อง
ทำไมอ่ะ ก็บอกเขาดิ
บอกไปแล้วมันมีหลายบอล
น้องพีมครับน้องพีม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่ลูก
น้องแทนไปหรือยังครับน้องแทน
ก็เนี่ยเมื่อกี้
น้องบอลหมดแล้วน้องแทนครับ
มาแล้วเหรอ
อ่า
ตกรอบแล้วเหรอ
เข้ารอบ
ขึ้นเลย
เข้ารอบเหรอ
แล้วก็น้องซีมครับน้องซีม
นี่กูบอกน้องนี้เนี่ยบอกว่าเข้ารอบเขาจะร้องไห้
เข้ารอบลูกชนะลูกชนะชนะ
แล้วก็น้อง
นี่ไง รอก่อน
ตาเตอร์ครับน้องตาเตอร์
ก็นั่งอยู่นี่ไงนั่งอยู่อ๋อ